คุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพาคุณผู้ชมมาดูกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปจากปลาที่พวกเขามีการรวมกลุ่มกันแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองด้วยการสร้างงานสร้างอาชีพนั่นเองนะคะวันนี้มีกลุ่มอะไรกันบ้างเราจะไปคุยกันกับพี่ไพวันนะคะซึ่งเป็นประธานกลุ่มนั่นเองสวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มเรามีเยอะมากๆมีมาหลายกลุ่มด้วย
ค่ะ
ถามพี่ไพวันก่อนในฐานะประธานกลุ่มเรามารวมตัวกันนานหรือยังคะ
ประมาณ 5-6 ปีแล้วค่ะ
5-6 ปีแล้ว
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเรามารวมตัวกันนี่คือเราทำอะไรก่อนคะเราทำกลุ่มอะไรก่อนนะตอน
ก็เริ่มแรกเนาะก็มารวมตัวกันเรียกร้องก่อน ทีนี้ก็มาทำประธานก็เริ่มทำปลาแปรรูปก่อน ทีนี้ก็มีชาวบ้านมาอยู่รวมกันหลายหลายคนมีทั้งคนแก่ มีเยาวชน มีผู้มีรายได้น้อย
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยรวมกันว่าทำอะไรเราจะมีรายได้แต่ละวันนี่เพื่อปากท้อง
ค่ะ
ก็เลยมารวมกลุ่มกันใครทำอะไรได้เราก็ทำ ก็จะมีกลุ่มที่ทำได้ก็มีดอกไม้จันทร์แกะสลักค่ะทำไม้กวาด แล้วก็ทอผ้าค่ะ ก็จะแบ่งกันทำคนไหนถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้น
ก็คือมารวมตัวกันแล้วก็จะสอบถามก่อนว่าใครถนัดเรื่องอะไรเราก็จะมาคุยกันแล้วก็มีการทำแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่ม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะแต่ว่าครั้งแรกที่ทำก็คือทำเรื่องปลาก่อน
ค่ะ ปลาก่อนค่ะ
ทำไมเรามีความรู้เรื่องของการทำปลาแล้วก็แปรรูปอะ
ก็เริ่มแรกก็ประธานนี่แหละค่ะ พอการเรียกร้องมันหยุดนิ่ง พูดง่ายๆว่าช่วงที่พลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจค่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยมาคิดจะทำปลาประธานทำไม่เป็นหรอกค่ะ
ค่ะ
โทรเอาทางโทรศัพท์ว่าทำแบบไหนปลาส้มเอาจากเพื่อนที่อยู่โนนกะหลง
ค่ะ
เขาก็แนะนำให้ก็เลยทำทีนี้พอมีตลาดรองรับเราก็พอได้ขาย มีรายได้พอเลี้ยงชีพไปวันๆก็เลยแนะนำพี่น้องว่า พวกเรามาอยู่รวมกันนี่ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างมันจะอยู่ไม่ได้เราต้องอยู่สังคมให้ได้
ค่ะ
ก็เลยชวนกับพี่น้องว่าใครถนัดแบบไหนก็เอาแบบนั้นค่ะก็ดีพอดีมีพี่น้องบางคนเขาก็ทำดอกไม้จันทร์ค่ะพวกคนแก่
ค่ะ
แม่ดอกไม้จันทร์เขาก็ทำมานานแล้วแหละแต่ไม่ทำเป็นเรื่องเป็นราวทีนี้เขาก็เลยมาทำเป็นเรื่องเป็นราวต่อมาก็มีกลุ่มไม้กวาด กลุ่มไม้กวาดก็ทำเป็นบางคนก็ไม่ได้เป็นทุกคน ทีนี้ทางมหาลัยราชภัฏมีการอบรมเขาก็เลยติดต่อมาที่ประธานว่าจะเอาคณะ คณะอะไรนะพวกเป็นวิทยากรด้านไม้กวาดเนี่ยมาช่วยจะเอาไหมพวกเราก็เลยบอกว่าเอา
ค่ะ อ๋อ อ๋อก็คือจะเอาคนที่เขามีความรู้เรื่องของการทำไม้กวาดเนี่ยมาเพิ่มเติมมาสอนเรา
ค่ะมาสอน ค่ะใช่ก็เลยได้ร่วมเข้าอบรมกับทางราชภัฏค่ะ ทุกคนก็ได้ใบประกาศหมดนะ
โอ้โฮ
ที่ทำไม้กวาดตรงนี้
แสดงว่าเป็นแหล่งใหญ่ในการส่งออกด้วย
ใช่ค่ะตอนนี้กำลังบางคนก็ได้ส่งแบบเยอะค่ะเพราะว่าเขาก็ตั้งใจบางคนก็ขายหน้าร้านนี้ก็พอได้ขายตอนนี้
อืมค่ะโอ้โฮถือว่ามีหลายกลุ่มมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่ากลุ่มแรกนี่ก็คือเป็นกลุ่มแปรรูปจากปลาแล้วก็ปลาหาได้จากเขื่อนนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เขื่อนเราค่ะเขื่อนอย่างเดียว
หาได้จากเขื่อนสิรินธรนี่ใช่ไหมคะมีให้ตลอดไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็มีตลอดมีเรื่อยๆค่ะมีทุกวันมีขายทุกวันด้วยเรา ก็มีออเดอร์ทุกวัน คือได้ขายทุกวันปลาในเขื่อนเราก็มีขายให้ทุกวันเหมือนกันก็จะเป็นสมาชิกในกลุ่มค่ะ ในกลุ่มเราจะไม่ทำปลาทั้งหมดบางคนก็จะไปหาปลามาขายให้กลุ่มค่ะก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ค่ะแล้วปลาณตอนนี้ในเขื่อนยังมีความอุดมสมบูรณ์ยังหาได้ตลอดไหมคะ
ก็ช่วงนี้ก็หาไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลปลาวางไข่เขาจะงดประมาณ
อ๋อค่ะ
2-3 เดือนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็เปิดไอ้นี่เป็นปลาที่เขาตกเบ็ดเอา
อืมค่ะ
ค่ะตกเบ็ดเอา
ค่ะแล้วทีนี้เราแปรรูปเป็นอะไรบ้างคะทีนี้
ค่ะ ก็จะมี1ปลาส้มปลาแห้งปลาล้า ปลาเอือบ ปลาแดดเดียวค่ะทำเนี่ย ปลา
อืม
เนี่ยปลาส้มชิ้น ส้มไข่ปลา
อ๋อมีแบบหลากหลายมากๆเลยเกี่ยวกับเมนูปลานะคะนี่คือเป็นกลุ่มแรกนะที่เราพาทุกคนมาดูแล้วก็ปลาที่หาได้เนี่ยคือมาจากเขื่อนแล้วพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆเขื่อนตอนนี้เขาก็มีการแปรรูปนะคะแล้วก็ส่งขายสร้างรายได้ด้วยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูอีกกลุ่มก็แล้วกันนะคะว่าเขามีการทำอะไรกันต่อด้วยเอาไปดูกันค่ะ
ค่ะ มีหลากหลายค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ